ผ่านแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
มีการชักชวนติดต่อชักชวน
ธุรกิจแนวนี้
ติดต่อ
อะไรไม่ต้องไม่ต้องเจ้านี้แต่หรืออะไรทั่วไป
เออเจ้าเจ้า
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อื่นๆ
มันก็มีอยู่มีอยู่แล้วฮะ เราอยู่มานานมากมันก็มันก็มีธุรกิจหลายแบบติดต่อให้เรามามาร่วมทำงานหรือเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้ววิธีการเลือกวิธีการตรวจสอบยังไง
แล้วเราเออกรองงานยังไง
ก็ก็ต้องคุยกันนะเราก็ต้องเราก็ต้องตรวจสอบ คืออย่างแบรนด์อย่างอย่างเช่นผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ Mac Jeans ใช่ไหมมันเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมันแล้วมัน มันเข้าใจง่ายอ่ะ
อ่า
แล้วก็อย่าง ผมอาจจะโชคดีตรงที่ว่า หลายๆแบรนด์ที่ผมได้ร่วมทำงานด้วยซะส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาเข้าใจ character ผม แล้วก็เราก็เลยแบบตอนร่วมงานกันมันก็จะมีความแบบธรรมชาติของมันอยู่อะไรเงี้ย
คือการทำงานในเลือกเฉพาะเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวไม่ไปลงลึกเรื่องการบริหารหรืออะไรเกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆที่เรามาชวนเลยใช่ไหมบรรดา
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่เราไง
อืม
คือเอาเอาแบบแบบตรงไปตรงมาคือแบบ หน้าที่ผมคือนักแสดงแล้วผมโดนปลูกฝังอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าหน้าที่แรกของเราอ่ะ คือนักแสดงก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมันรองลงมาหมดเลย
อืม
so อาชีพหลักของผมคือยังไงก็คือนักแสดง คืออยู่ดีๆผมไปเปลี่ยน ไปมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แล้วผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องแบบ
อืม การ
บริหาร
จะมาแบบเข้ามามันไม่ใช่หน้าที่ผมเลยอ่ะจริงๆแล้วผมก็ทำโรงแรมก็
บริหาร อ่าฮะ
อ่าอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นทางผมหน่อยผมทำโรงแรมหรือผมทำ production house มันก็เป็นสิ่งที่เป็นความรู้ผม ถ้าอยู่ดีๆให้ไปแบบไป ไปแบบ บริหาร
หรือว่าทำธุรกิจขายตรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีมั้ย
อะไรที่มัน โอ้ขายตรงยิ่งยิ่งไม่ใช่ทางผม
อ่า
คือแบบอึดอัดด้วยซ้ำไป แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเป็นคนที่พอโอเคเรื่อง เลขอะแบบตอนเด็กเก่งคณิตศาสตร์อยู่ก็เลยแบบทุกครั้งที่ทุกคนต้องเคยแบบมีแบบใครอยู่รอบตัวที่มาทำไอ้ธุรกิจแนวนี้ใช่ไหม
อ่า
ผมมองแล้วผมไม่เคยเข้าใจตัวเลขมันเลย
อ่า
ผมดีดออกมายังไงมันก็ จะรวยยังไงวะ
อ่า
อ่า
คือมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผมว่าอะไรอย่างนั้นมัน
อืม
ต้องดูดีๆครับดูดีๆแต่ผมผมผมแค่ไม่เชื่อในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ทางลัดอะ
เรื่องขายฝันเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ทางมันไม่มีทางลัดหรอกจริงๆอะโอเคมันอาจจะมีโชคดีมันอาจจะมีฟลุกได้แบบ
อืม
แบบคนชนะลอตเตอรี่ชนะ
อ่าถูกหัว
ถูกหวยอะไรว่ากันไปมันก็ เป็นเรื่องปกติแต่ว่า percentage อ่ะอันนี้ผมกลับมาเรื่องสิ่งที่ผมมองแบบผมมองในแง่ logic ใช่ไหม มองเป็นในแง่คณิตศาสตร์เนี่ยคือ คนเราทุกคนมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้มันไม่งั้นก็แม่งรวยกันหมดทุกคนในโลกสิ
แสดงว่าความน่าจะเป็นมันยากถ้าเวลาดูดูลึกๆจริง
ใช่คือคือผมก็กลับมาเนี่ยผมโดนปลูกฝังมาตลอดว่ามันไม่มี shortcut
อ่า
เราต้องทำงานเราต้อง create value ไม่ว่ามันจะเป็นแบบในตัวเราเองหรืออ่ะสมมติเราทำสินค้ามันก็ต้อง create value ตรงนั้น แล้วมันก็ต้อง prove ว่ามันมี value จริงๆคืออ่ะอย่างอย่างผมผมอยู่ในวงการมานานเนี่ยยอมรับว่ายิ่งในยุคสมัยนี้ที่มัน มันเราอยู่ในโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีแบบพวก influ มีพวกอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เกิดความฉาบฉวยด้วยทุกอย่างมันเร็วขึ้นใช่ไหมเราเสพทุกอย่างเร็วขึ้น มันก็รวมถึงการขายของอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมผมผมอะมาจากอีก gen หนึ่งผมมาจาก gen ที่มันโดนปลูกฝังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าแบบมึงต้องเก่งก่อน แล้วมึงก็มี value ก็เลยแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ มีเด็ก รุ่นใหม่หลายๆคนก็มา มาถามผมว่าแบบ จะทำงานอย่างพี่ทำยังไง มีทางลัดยังไงบ้างอะไรเงี้ยพอเราบอกว่าแบบ เฮ้ยโทษทีน้องมันไม่มีทางลัดว่ะมันมีแค่แบบ คุณ <laughs> คุณต้องแบบ แบบใส่เวลากับมันแล้ว แบบ มันมันไม่มีจริงๆอะไรเงี้ยพอผมบอกมันไม่มี ส่วนใหญ่ก็หูดับกันหมดทุกคนน่ะ
ก็คือถามครั้งเดียว
<laughs> ก็นั่นแหละมันมันแบบ วิธีมุมมองของผมในการทำงานมันไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่นะมันแบบมันก็คือแค่แบบ คุณต้องแบบใช้เวลากับมัน
อืม
แล้วก็สร้าง value ในตัวคุณเองอะไรเงี้ย
อืมมันเสี่ยงไหมถ้าเราตัดสินใจรับแล้วต้องเอาชื่อเสียงที่เราสร้างสมมานานเพื่อ
ไปใช้
ไปแลกกับเงินจำนวนหนึ่งมันอาจจะเยอะกว่าปกติ
<sighs> ก็เขาก็เข้าใจความโลภเนาะ
อืม
มันก็มันก็เรื่องมันก็ธรรมชาติมนุษย์อะ
อืม
แต่ว่า ถ้าเอาตรงนั้นมาเสี่ยงกับสิ่งที่ผมทำมา ยี่สิบ กว่าปีก็ ไม่เอาดีกว่า
จริงๆพี่จริงๆพี่อนันดามีประสบการณ์ไหมว่าเขาอยากได้ตัวเราไปร่วมงานทั้งที่ให้ค่าตัวมากกว่าปกติ
No thank you
เหมือนสู้ค่าตัว
อืม มันมีอยู่แล้วแต่แต่ผมไม่ถนัดไง
อืม
ผมไม่ผมไม่ใช่เซลแมนอะ คือแบบ เอาเชื่อไหมแบบทุกวันนี้ แบบอยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยแค่ขายหนังเนี่ยแค่ให้พูดกับกล้องนี่ผมยังแบบไม่รู้จะทำไงตัวเกร็งแบบเหงื่อแตกแบบ
แต่เราก็พูดได้ตลอดนะ
คือแบบ
เนี่ย
ก็ก็พูดได้ก็อาจจะเป็นชั่วโมงบินแต่ว่าแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมทำถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือคือผมขายของแบบ
งั้นก็แสดงว่ามันก็คือ
ไม่ได้
อย่างนั้นไม่ไม่ไม่
ไม่ถนัด
เออ
ถนัดอ่ะ
แต่เราก็มีติดต่อมาบ้างที่จะให้ค่าตัว top up แบบนั้นเรื่องแบบค่าตัว
ผมว่าคนในวงการนี้มัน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 มีอยู่แล้วอะครับ ผมอาจจะไม่ได้แบบ คงไม่ได้เยอะเท่าบางคนอะไรเงี้ยก็บุคลิกผมด้วยผมว่าหลายคนเขาก็มองเห็นอยู่ว่าอนันดาอาจจะไม่เหมาะกับการ
เราเป็นคนอย่างนี้
ไม่เหมาะกันขาย
การไปขายเออ คือผม ผมไม่มี skill นั้นเอาจริงๆนะผมไม่ขึ้นเวทีแบบเฮ้ย
ปลุกอะไรปลุกปลุกปลุกใจอย่างนี้ได้ไหม
ชวนชวนชวนใครมาไม่น่าจะมาอย่างนี้ใช่ไหม
เขาไม่น่าจะเชื่อผม
life coach จะมาเป็น life coach ได้ไหม
อะไรฮะ
ถ้าจะต้องไปปลุกระดมเป็น life coach หมายถึงว่า
โอ้อย่าเลยอย่าเลยเราเราเราผมผมไม่อยากจะไปสอนใครเรื่อง life coach หรอกคือ อยากมาถามผมเรื่องทำหนังไหม
อ่า
อ่ากำกับหนังการแสดงโอเคผมช่วยคุณได้ แต่ว่าถ้าแบบ แบบ life coach วิธีแบบ ใช้ชีวิตที่มันมีคุณค่าที่สุดแบบอันนี้คือแบบ ยังไม่ ยังไม่มีประสบการณ์พอที่จะไปแบบ แบบเอาชีวิตของตัวเองไปแบบไปเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่น
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปเมื่อกี้ถามว่าเป็นเป็นพรีเซนเตอร์นอกจากดูว่าแบรนด์นี้อยู่มานานแล้วเรามีอะไรการตัดสินใจอีกต้องมีเอกสารจากทางรัฐยังไงบ้างเพราะตอนนี้หลายคนรู้สึกว่าถ้าดาราจะรับงานเป็นพรีเซนเตอร์จะต้องตรวจสอบอะไรบ้างถึงจะตัดสินใจ
ไม่ก็ก็สัญญาถ้าสัญญาจ้างปกติพวกพวกพรีเซนเตอร์โดยเฉพาะถ้าสมมติว่ามันเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยมันมีมันมีฝ่ายกฎหมาย
อืม
อยู่ในบริษัทนั้นๆอยู่แล้วใช่ไหมสัญญาไม่ได้มาแบบ สัญญาสั้นน่ะน่ากลัว
อ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่พวกสัญญาพวกนี้มาเป็นปึกแบบเราก็ต้องมีทนายของของเราดูอย่างดีแล้วผมเชื่อว่าเขาก็มีทนาย
ต้องกี่นะ อ่า
ฝั่งฝั่งทางสินค้าด้วยอะไรเงี้ยทางบริษัทด้วยที่เขาจะต้องแบบตรวจสอบสัญญาให้ให้ให้ละเอียดนะครับ
อืม
ก็ ของผมคือสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันต้องเคลียร์กับผมเนี่ย คือ scope งาน scope งานคืออะไร แต่ในนั้นๆเนี่ยมันก็จะมีข้อแต่ละข้อที่มันเป็นแบบ
ยิบย่อย
แบบแบบเรื่องกฎหมายว่าแบบ อะไรที่เราทำได้หรือเราทำไม่ได้ ก็ ต้องมีต้องมันตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ
อืมมันมีแบบว่าส่งมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่สำหรับตัวเราเราแก้กลับไปไหมหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อเป็นเป็นเรื่องปกติครับการแก้ไปแก้มาคือเราก็ต้องเราก็ต้อง protect แบบ ฝั่งตัวเราด้วยฮะมันเป็นเรื่องปกติมาก
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวขอเชิญพี่นันดาได้เลยมีคำถามเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเอ่อมีสัมภาษณ์ต่อ
ไปไหนครับ ยังสั่งไม่เสร็จเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งมามามาอ่ะ อ่ะ
เรียกว่าเวลาการรับงานก็ให้ทางทนายช่วยตรวจสอบเอกสารทุกอย่าง
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน ก็อย่างว่าเราก็ต้องปกป้องตัวเองมันมัน อันที่ basic ใครไม่ทำอ่ะผมรู้สึกว่าใครที่อยู่ในอาชีพผมไม่ทำอ่ะคือแบบคุณคุณไม่ได้เป็น professional อ่ะ
ถ้าของอนันดาคือรับอะไรก็คือเหมือนต้องใช้จริงทุกอย่างในชีวิตประจำวัน
ไม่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 เสมอไปฮะไม่เสมอไปคือบางทีเขาอาจจะมาพูดถึง เขาอยากเอาไลฟ์สไตล์ของเรามา represent
อืมอืมอืม
ความรู้สึกของแบรนด์ ใช่ไหมฮะนั่นก็อย่างนึงอ่ะถ้าอย่างยีนน่ะแน่นอนผมผมมีโอ้โหผมมียีนเต็มบ้านแบบจะเปิดร้านแม็กได้อยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้แต่บาง
ได้เลย
บางอย่างมันเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์มากกว่าแต่อย่างอ่ะ ถ้าอย่างอันที่เห็นผมอยู่ด้วยแบบนานๆหรืออะไรเงี้ยพวกพวกส่วนใหญ่พวกนั้นน่ะคือ product ที่ผมผมใช้จริง
แสดงว่าการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มันมีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค
แน่นอน
คิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เยอะไหมครับกับผู้บริโภคตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โห มันแล้วแต่ธุรกิจป่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
คือคือ
มันแล้ว
ไม่มันมันมันอันนี้ผมผมไม่ได้แบบไม่ได้แบบ
มันขึ้นอยู่กับความชอบของผู้บริโภค
ไม่ผมผมผมไม่รู้จริงๆ
อ่า
เออ
ผมไม่รู้ผมรู้ว่ามันมีผลต่อ impression ในแบรนด์ ใช่ไหมคือความรู้สึกที่เรามีต่อแบรนด์นั้นๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่อันนั้นคือทั่วๆไปไงแต่อันนี้คือกำลังถามว่าแบบ
ผู้
มีผลต่อการซื้อขายโดยตรงหรือเปล่า
การตัดสินใจเออ
มันก็คงต้องมีบ้าง
อืม
แต่อันนี้เราเข้าเรื่องดีกว่าเราเข้าเรื่องดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างเรื่องที่เราพูดถึงเนี่ยผมผมรู้สึกว่า
อ่า
ตอนเราไปซื้อของมันต่างจากเราไปลงทุนไง
อ่า
อ่า
เข้าใจไหมคือผมว่าเราพูดถึงแบบ
อ่
อ๋อ
คือถ้าในในในแง่นั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นคนละดีลกันไง
า
อันนี้คือถ้าสมมติว่าผมเป็นแบบแม็กยีนถ้าคุณชอบยีนหรือคุณไปซื้อยีนมันตรงไปตรงมา
นี่ อ่ามันก็ตรงอยู่แล้ว
อืมมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรแบบ ซับซ้อน complicate เลย
มีลูกไหม
เนาะ
สักที
เออ
สักทีสักที
จะมีหรือยังคะ
เออมีลูกไหม
มีเตรียมมารู้ถาม
เออก็ก็
ก็มีเตรียมมารู้ถามเราก็เตรียมมา
เออก็เตรียมมาแล้วอะเรื่องเรื่องมีลูกเนี่ยเออ
เตรียมมีลูก
อ่ะ
ก็
ตกตะกอนได้ยังว่าจะยังไง
เออจะยังไงมีหรือไม่มี
ก็ก็คุยกัน
แนวโน้มไปทางไหนแนวโน้มไปทางไหน
เป็นแนวโน้ม
ก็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 ถ้ามันคุยกันแล้วก็แนวโน้มก็น่าจะไปทางนั้นอ่ะ
อ่
อ่าทาง
ฝากไข่มา
า
คือทางมี
ฝากไข่มาฝากไข่มาต้องมีกระบวนการการฝากไข่ไหม
เห็นไหม มีเสียงมาแล้วปีหน้า
อ่ะปีหน้า
เอ้า เอ้าเรา
ก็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 
อ่ะเขาบอกอะไรอยากมี
ก็
อันนั้นไปตรงกลางตรงกลาง
อนาคตขยับไปตรงกลาง
ขยับขยับขยับ
ตรงกลาง
เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพรีเซนเตอร์
ไม่คือ
เออ
ไม่เกี่ยวพรีเซนเตอร์
คือ
อ่ะ
คือ ตอนแรกเอาพูดตรงๆผมกับนัทเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยไม่ไม่ได้คุยกันว่าว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อืม
อ่า
แล้วก็ทางทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ ไม่ได้กดดันว่า แต่งงานแล้วควรจะต้องมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ มันเป็น logic ของมันอ่ะมันเป็นเส้นทางของมันอ่ะ
เออ
อ่า
ไปโดยธรรมชาติของมันแหละ
คือจะบอกว่า เขามาเกลี้ยกล่อมหรือเปล่าก็ก็ด้วย
ก็ด้วย
มันคือตัวเราเองหรือเปล่าที่แบบ
ก็อยากด้วยอยากมีด้วย
ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่า เราควรจะต้องมีเฟสต่อไปในชีวิต
อ่า
อ่า
มันจะเป็นเราแค่ เราสองคนตลอดไปหรือคือแบบมัน เราจะแชร์ชีวิตของเราสองคนกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีหลายหลายปัจจัยแต่สุดท้ายมันก็
อ่า
คือการมีลูกมันก็คือสิ่งที่ธรรมชาติที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เลยแบบ ถ้าไม่ฝืนมันก็คงไปทางนั้นนะฮะ
และที่คุยกันนี่มันเป็นไปโดยที่เราเบื้องต้นเนี่ยจะทำโดยธรรมชาติหรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยที่เราคุยกัน
ก็ธรรมชาติคงดีกว่า
ก่อน
ลองธรรมชาติก่อน
เรียกว่าตอนนี้ก็คือปล่อยให้มีเป็นธรรมชาติเลย
ก็คุยกันไว้ว่าอย่างนั้น
อืม
ก็ก็ทำปกติอะครับเหมือนจะปกติเขามีลูกกันยังไง
อ่า
ไม่ไม่ไม่
ก็ทำ
อ่าไม่
เพราะ
ทำอย่างนั้น
ไม่
ว่า
ไม่
แต่เพราะว่ายุคนี้คือ
ไม่
<laughs> แล้วถ้าสมมติว่าสมมติ
กังวล
อ่าเออ
ว่ามัน ถ้าสมมติว่ามันยากหรือยังไงตัวช่วยมันก็มีเยอะแยะ
ก็เดี๋ยวค่อยไป
แต่ยุคนี้เขามีการแบบว่าเออคัดเอาแบบอย่าง
ก็ค่อยว่ากัน เราทำตัวปกติก่อน
อ่า
อ๋อคือเริ่มเริ่มต้นจากธรรมชาติ
ชาติก่อน
ใช่ใช่ใช่ก็แน่นอนฮะเราไปเวนั้นอยู่แล้วฮะ
แต่ถ้ามันถ้ามันเออ
ไม่มาสักทีก็เดี๋ยวค่อยไปพึ่งได้
แล้ว คือคือตอนนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้อยาก fix อะไรมากเราก็แบบเราก็แบบค่อนข้างเอ่อ เอ่อก็นั่นแหละคือผมผมว่าเราปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติมันมันดีที่สุด
อ่า
ผมไม่อยากจะมากังวลจะมาเครียดมาแบบกดดันกันว่าแบบเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องปีไหนปีไหนไม่ต้องเลยนะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ถ้ามาก็คือมาได้เลย
ก็ก็คุยกันอยู่อะคุยกันอยู่
อย่างเมื่อกี้เสียงหลังที่แบบ
มันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นแต่มันประมาณนั้นไงคือผมผมบอกได้เฮีย
เออ
มีเสียงข้างหลังบอกปีหน้า
ปีหน้า
เจ้าข้างหลังบอกปี
อันนั้นทุกคนเชียร์อย่างนั้นไงเขาก็เชียร์กันอยากอยาก
เออคนเชียร์บอกปีหน้ามีได้แล้ว
กดดันมั้ยกดดันมั้ย
ตอนแรกก็กดดันทุกวันนี้ก็โอเคแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า
ก็ก็ทำใจแล้วตอนแรกเราไม่เราไม่เคยคิด
เข้าใจ
เราคิดไม่ออกว่าถ้าถ้าตัวเองจะเป็นพ่อเราคิดไม่คิดไม่ออก
นึกภาพ
อืมเออภาพเป็นพ่อคน
จริงๆก็นึกนึกภาพไม่ออกทุกวันนี้แบบมันมันชัดเจนขึ้นแล้ว
อ่า
อ๋อเห็นแล้วเห็นภาพนั้นแล้ว
เริ่ม
ว่าจะเป็นยังไง
ก็ก็ ก็คุยกันเรื่องนี้เราก็คุยกันละเอียดเหมือนกัน
อ่า
รวมเป็นแบบเราก็คิดเป็นแบบ in theory ว่าถ้าสมมติว่ามีมา จะเลี้ยงยังไง
อ่า
จะ
จริงจังแล้วเนี่ย
โรงเรียนแบบไหนอะไรเงี้ยคือมันมันคุยมัน
โอ้
เฮ้ยมัน
คุยในแง่
โอ้
ซีเรียสแล้ว
นั้นไปแล้ว
นี่เป็นเรื่อง
นะเนี่ย
อันนี้คือเฟสสองแล้วใช่ไหม
ต่อแล้วนะพี่เจ
มันมันเป็นธรรมชาติของการคุยกันอยู่แล้วว่าแบบอ่ะแบบถ้าสมมติว่าเราจะมีคือ
อ่า
เราอยากเลี้ยงเขายังไงอะไรเงี้ย
อ่า งั้นเราก็ต้องมีการ plan ไว้เป็น step step ไปดิ
มีคุยกันมีคุยกันแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคือมันยังไม่ได้แบบ clear cut ขนาดที่แบบผมจะพูดได้ว่าแบบ
ชัดเจน นะเออชัด เออ
เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มพรุ่งนี้เริ่มเดือนหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคุยกันนะก็คุยกันนะ
อืม คุยกันแล้วก็มี
แผน
plan อยู่แล้ว
ก็มี plan อยู่แล้ว
การปฏิบัติการยังไม่ได้เกิดขึ้น
อ่างั้นบอกข้างข้างหลังไม่ต้องบอกว่าเริ่มเลย
ข้างหลังบอกว่าต้องเริ่มเลย
เริ่มเลย
การ
หรือว่าเริ่มแล้ว
ข้างข้างๆเราเขาบอก
การการ
ก็ก็ก็
ให้เริ่มเลย
ปฏิบัติการต้องเริ่มแล้ว
เริ่มเลยหรือเริ่มแล้วหรือหรือกำลังเริ่ม
เริ่มแล้ว
นั่นแหละก็ อาจจะอาจอาจ
ยังไงนะนั่นแหละคือ
ก็ก็ก็
การปฏิบัติการเริ่มขึ้นหรือยัง
ก็ก็ก็เริ่มแล้วก็
อ่
อ่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
าสบาย
า
เริ่มเริ่มแล้วปฏิบัติ
ใจอ่าเริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
การ
เริ่มเลย
นี่คือหมายถึงพูดถึงเรื่องนั้นใช่ไหม
ใช่
ไม่หมาย
อ๋อ
ไม่ไม่กระบวนการการนำไป
ถึงว่าเรื่องว่าการการปล่อยการ
หมายถึง
กระบวนการ
ปล่อย
สู่ปล่อยในธรรมชาติเนี่ย
การปล่อยที่จะมีลูก
ปล่อยให้
อ๋
เริ่มแล้วใช่
มีการปล่อย
อ
ไม่ใช่แบบ
ไหม
ธรรมชาติ
ว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
คิดว่าหมายถึงเริ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เริ่ม
ไม่
คือหมายว่าเออการปล่อยให้ธรรมชาติแล้ว
ไม่ใช่ อะไรนะเออเดี๋ยว
ไอ้กูกูกูไม่รู้จะพูดไงหมายถึงกำลังเริ่มปั๊มลูกกัน
คือหมายว่า
เออใช่
แล้ว
อ่า
เริ่มแล้วเริ่มปั๊มลูกหรือ
หรือว่าไง
เออ
เริ่มปล่อยให้ไปตาม
ยัง
เพราะว่าเพราะว่า
ธรรมชาติแล้ว
ไม่ก็ก็ก็อ่าใกล้ๆอ่ะอ่ะ
อ่า
ใกล้ๆอยู่ในในในเหมือน คุยกันไว้ว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเราเพราะตอนนี้เราสร้างบ้านอยู่ใช่ไหมฮะคือผมผมรู้สึกว่าถ้าเราเพราะเขาก็ทำธุรกิจของเขาด้วยมันมีมันมีหลายอย่างที่เราเรากังวลอาจจะคิดเยอะเกินไปเพราะผู้ใหญ่ทุกคนก็แบบเฮ้ยอย่าไปคิดเยอะมีคนเป็นกองทัพที่แบบช่วย
ก็ช่วยดูแล
ช่วยดูแลช่วยเลี้ยงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเราเองเราก็ยอมรับว่า
อ่า
เราคิดไง
เราก็พยายามรอบคอบกับมันแต่หมายถึงว่า
อืม
เราคุยว่าแบบ เฮ้ยเราพร้อมกันไหมอันเนี้ยคุยแล้ว
อ่า
อ่าแต่คราวนี้มันก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะจัดการแบบ
จังหวะเวลา
อ่า
แต่คงไม่นานหรอกถ้าถ้าจะถ้าจะเอาจริงก็คงไม่นานนี้หรอก
อ่า อ่าอ่า
ถ้าจะ เอาจริง
เอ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 าจริงแล้วไหม
มั่นใจมั่นใจ
โอเคไหม
เอาอยู่
อ่า
เอาอยู่
อ่า
คือไม่อยากฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเพราะว่ามันยังไม่ได้คุยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันคือมันแค่ว่าแบบ
อ่า
เราโอเคกับการที่เราจะมีเฟสนี้ในชีวิตของเราแค่นั้นเองอ่า
ก็ก็แพลนปั๊มลูกใกล้แล้วล่ะเอ
อ่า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 
อ
ยังไม่ปั๊ม
แต่ยังไม่ปั๊มโอเค
ยังไม่ปั๊ม
อ่า <laughs>
แต่งไม่มา